อ่านตามครูสงกรานต์นะคะ ตาสี ผออีผี ผีมา สออีสี ผีมาหาตาสี ดออีดี ตาสีตาดี มออีมี ผีมีขาสองขา ตออีตี ตาสีตีผี ทออีที ตาสีตีผีสองที อย่าลืมชี้อ่านในหนังสือด้วยนะคะ สลับกับ ชี้สลับกับดูในจอมือถือแล้วก็ชี้อ่านในหนังสือนะคะ ฟังเสียงครูสงกรานต์ไปด้วยชี้อ่านในหนังสือไปด้วยนะคะ จะได้เกิดประสาทสัมผัสตาดูหูฟังปากอ่านนะคะ